ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเว็บไซต์นะคะ ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ได้นะคะ เว็บไซต์นั้นคืออะไรเรามาดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องมีการเตรียมโพสต์ก่อนโพสต์แรกนะคะ วันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มของ IG เนาะเราก็จะเตรียมโพสต์ไว้1โพสต์แล้วก็ ดูยอดไลค์นะคะ อันนี้ยอดไลค์คงเดิม วิธีการที่จะเพิ่มนะคะ เข้าไปที่หน้า Google ค่ะอย่างแรก แล้วก็แอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะ ก็คือ km-social นะคะ พอขึ้นแล้วเรากดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปได้แล้วนะคะ จะมีการสมัครสมาชิกสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานนะคะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลตามนี้ที่ขึ้นได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะ สมัครผ่าน Gmail ก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Gmail ได้เช่นกันค่ะ แต่สำหรับคนที่มีเว็บไซต์อยู่ก็สามารถเข้าสู่บัญชีที่ มีบัญชีอยู่แล้วเนาะก็สามารถเข้าไปได้เลย แล้วเข้าไปแล้วจะเจอหน้าแบบนี้ สิ่งที่ทำอันแรกเลยก็คือเลือกคำสั่งซื้อใหม่ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะมีแพลตฟอร์มหลากหลายเลย แต่วันนี้เราจะอยู่หัวข้อของ Instagram แล้วก็กด Instagram เข้าไป ข้างต้นนะคะ เราจะมีการ เพิ่มยอดไลค์เนาะเราก็จะมาเลือกหัวข้อกัน หัวข้อเลื่อนลงมาก็จะเจอถูกใจ Instagram ไม่รับประกันอันนี้แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะคะ ก็วันนี้ก็จะเลือกอันนี้ไป สามารถเลือกตามได้เช่นกัน แล้วก็เลือกบริการ บริการนี้มีอันเดียวเราก็เลือกไป ลิงก์นะคะ ลิงก์ก็จะได้มาจากที่โพสต์ที่เราเลือกไว้แล้วเราก็ copy เข้ามาได้เลย เมื่อ copy แล้วนะคะ เราก็กดวางจำนวนก็คือจำนวนยอดที่เราต้องการ วันนี้เราต้องการ 100 เราก็เลือกไป มันจะมีเวลาค่าเฉลี่ยบอก เราก็จะมีค่าใช้จ่ายในการซื้อในการอะไรสั่งซื้อเนาะบอก จากนั้นเราก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อแล้วจะขึ้นแท็บสีเขียวขึ้นมา อันนี้หมายถึงว่าเราได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น ถ้าเราต้องการที่จะดูประวัติการสั่งซื้อของเรา เราสามารถกดเข้ามาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อได้เลย จะเห็นได้ว่ามันจะมีเลขออเดอร์บอกก็จะมีวันที่ที่เราสั่งซื้อ ตรงแท็บนี้ค่ะ ก็จะมีการบอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนั่นเอง ทีนี้นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาใช้งาน แล้วไม่รู้ว่าจะต้อง เติมเงินยังไง เราก็จะมีหัวข้อในการเติมเงิน เติมเงินนะคะ จะมี 3 ช่องทางก็คือมีพร้อมเพย์ QR code รองรับทุกธนาคาร อันนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามาเราก็เลือกที่ช่องยอดเงินแล้วก็ใส่เงินไป อันนี้ใส่ไป101กดเติมเงินได้เลย เมื่อกดมาแล้วก็จะมีQR code ขึ้น แล้วก็มีกดบันทึกรูป อันนี้แล้วแต่ที่จะใช้เนาะถ้าสแกนเสร็จแล้วก็สามารถกดปิดได้เลยหลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่ True Money Wallet นะคะ จะเป็นช่องทางที่ 2 นั่นเอง True Money Wallet จะมีความแตกต่างก็คือว่าจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ช่องทางที่ 3 นะคะสำหรับคนที่มีคริปโตเนาะแล้วก็สามารถใช้คริปโตเคอเรนซีได้ สามารถรองรับได้ทุกสกุลเงินเลย อันนี้แล้วแต่คนใช้บริการเนาะว่าจะสะดวกช่องทางไหน หลังจากที่มีการเติมเงินแล้ว แล้วเรามาดูออเดอร์แล้วทำไมมันล่าช้าหรืออะไรเงี้ย เราสามารถเข้ามาที่หมวดหมู่ติดต่อแอดมินได้เลย ติดต่อแอดมินก็จะมีการหมวดหมู่ให้เลือกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าที่เราเจอปัญหา แล้วเราก็มาแจ้งปัญหาได้เลย สามารถ พิมพ์ข้อความบอกได้แล้วก็อย่าลืมกรอกเลขออเดอร์ด้วย หรือว่าจะสามารถเพิ่มไฟล์ได้แล้วก็ค่อยกดส่งตัว หรืออาจจะสะดวกอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยตามช่องทางนี้หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้เช่นกัน หลังจากนั้นนะคะจะมีการแนะนำเพื่อนถ้ารู้สึกว่าประทับใจในการใช้งานเนี่ยก็สามารถคัดลอกแล้วก็แชร์ส่งต่อให้คนที่คุณรักก็ได้ เราไปดูกันค่ะว่าออเดอร์ที่เราเลือกไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ เราจะมียอดไลค์อยู่ที่ 4 เนาะให้เราลองกด refresh กันอีกสักหนึ่งรอบ เมื่อกด refresh แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยก็มีการขึ้นมาถึงตามจำนวนที่เราต้องการเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีการใช้บริการประมาณนี้นั่นเอง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างที่เราแปะไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ